ก็โอเคคลิปนี้นะครับผมจะไปที่สถานีรถไฟที่ ไม่ค่อยมีคนไป เออ พี่ขี่เอ้ยพี่นั่ง รถไฟอ่ะก็สังเกตอยู่ว่ามันมีสถานีรถไฟอยู่ตรงนี้แต่พี่ก็งงว่าเอ้ยมันมีบ้านคุณอยู่แถวนั้นด้วยเหรอเออแล้วเวลาขี่รถอะไรก็เห็นตรงกันข้ามกับลำตะคองเลย เออแต่ก็คืองงว่า มันมันมันแบบไม่มีบ้านอยู่ตรงนั้นทำไมเขาถึงไปตั้ง มันชื่ออะไรนะสถานีคลองอะไรสักอย่าง ลืมเดี๋ยวก็ขึ้นไว้ตรงด้านล่างแล้วกันอืมอันนี้ก็คือน้องซอเดี๋ยวพาไปใช้รถผิดประเภทกัน ไป เดี๋ยวจะดูนะว่าผิดประเภทยังไง คลิปนี้ก็ไม่ได้เปิดตลอดทางหรอกเพราะว่ามันค่อนข้างไกลแล้วผมต้องคำทางด้วยแหละ สถานีรถไฟนะครับคลองไผ่อ่า สถานีรถไฟคลองไผ่ครับใครอยากมาก็ปักหมุดเลย แต่ผมกลัวอย่างหนึ่งคือ ผมจะไปทันตอนพระอาทิตย์ตกไหมเพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะ วิบาก วิบากมากๆเออแต่ก็ไม่ถึงกับไอ้ ผา อะไรวะ ผายุบเอลผายุบโอเออใช่ไม่ถึงขนาดนั้น แต่คือมันไปทางเดียวกันนั่นแหละไปทางเดียวกัน ผมหาแนวทิ้งขวดน้ำก่อน ไม่เชิงว่าทิ้งเดี๋ยวผมจะกลับมาเก็บ เออ อ่ะ หย่อนไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะกลับมาเก็บ <laughs> เฮ้ย เอ้าลูกหมาเหรอนึกว่าแมว อ่าแล้วก็ขี่ตามทางมาเรื่อยๆเลยตามมาเรื่อย อ่า เอ๊ะมันมีตรงนี้ด้วยเหรออ๋อใช่เขาทำเนี่ยแหละต้องใช้ทางนี้แหละไป เออผมจำได้ละอ่าแล้วก็จะมีทางแยก ทางแยกไปสันเขื่อน อ่าเขื่อนลำพองไปตรงนี้ได้นะเออแต่เราต้องไปทางนี้ อันนี้คือเขาจะทำอ่ารถไฟความเร็วสูงนะครับ เดี๋ยวขอดูแผนที่แป๊บนึง ต้องไปทางนี้เรื่อยๆ แต่ทางมันค่อนข้างวิบากลำบากหน่อย <laughs> เดี๋ยวรู้เลยว่าโช้ครถ Exciter เป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาเมาส์กัน อ่ะ เนี่ยเขาจะทำรถไฟความเร็วสูงอืม จะขี่เร็วไม่ได้เลยสงสารน้องฝุ่นอยู่ข้างหลัง คือมันจะมีสองเส้นทางเส้นทางตรงนี้เส้นทางหนึ่งที่มันเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเลยเพราะว่าเขาทำเนี่ยแหละรถไฟความเร็วสูงเออและอีกเส้นทางหนึ่งก็คือตรงปากช่องอ่าแต่ปากช่องมันค่อนข้างที่จะไกล อืม อันนี้มันเป็นเขตป่าสงวนนะจะบอกให้ <laughs> คือมันตัดข้ามเขาไปอ่ะ ไม่งั้นผมต้องอ้อมไกลอ่ะ โอ้บ่อไซบ่อไซบ่อไซ เวลาขี่ผ่านบ่อไซก็คือทำแขนแข็งๆไว้อย่าให้หักซ้ายหักขวาเด็ดขาด นี่ถ้าไม่กลัวฝุ่นฟุ้งนี่ก็ซัดแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่ากลัวไม่ทันเวลาด้วยแหละเพราะมันใกล้จะค่ำแล้ว โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าสีคิ้วคลองไผ่มันจะมีวิวอย่างนี้อยู่ด้วย อ่าเนี่ยแหละ ตรงไปนิดนึงอ่าตรงนั้นคือเป็นอุโมงค์เขาจะทำอุโมงค์ โอ้น้องสอ รอน้องสอแป๊บ ทางลาดระวัง ไม่รู้ว่าไปได้ไหม เพราะผมบอกจริงๆนะผมไม่เคยมานะจะบอกให้ <laughs> ครั้งแรกครับครั้งแรก เฮ้ยสวยดีอ่ะอ่ะ ชี้บอกน้องไปทางนู้น ไปทางนู้นไปทางนู้น ไป มันค่อนข้างวิบากนิดนึง โอ้อุโมงค์ใหญ่ ใหญ่เกิน ก็คือถ้ามาอย่างเงี้ยมันต้องระวังหน่อยนะ เอ๊ทางไปแป๊บหนึ่งนะ คือเราต้องขี่ตามทางรถไฟไปนะครับ ปกติมันต้องมีทางลงตรงนั้นดิ เนี่ยคือทางอุโมงค์ ที่จะ ไป ไอ้ตัดผ่านเนี่ยแหละไอ้รถไฟความเร็วสูงแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะซอพี่ดูก่อน อ่ะ เราลองไปดูกันเหรอ นิดนึง ไป อ่า ทำไมมันช่างลำบากซะเหลือเกิน <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าแบบทางมันจะรถใหญ่อะไรเงี้ย โอ้ใช้งานรถผิดประเภททุกปี ว่าไปไม่ได้ละ เดี๋ยวดูแป๊บ ไปไม่ได้ละทางมันปิดนะครับ โอเควันนี้คงจะล้มเหลวนะครับเดี๋ยวเอาไว้เป็นอ่าผมต้องไปทาง ปากช่อง เอ้ย เอ้ย ทางปิดแล้วไปไม่ได้ละล้มเหลว ต้องไปทางปากช่องแต่ไว้วันหลัง
อ๋อโอเค
อืม เป็นไงพามาสมบุกสมบัน
<laughs> วิกลายเป็นรถวิบากไงตอนนี้
เออ เดี๋ยวไปคุยตอนออกไปข้างนอกดีกว่า
ครับ
ฮะรีบกลับดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืด เฟลเลยอ่ะทางมันปิดไปไม่ได้ จะไปเปิดของเขาก็ใช่เรื่องอ่ะ <laughs> จะไปเปิดของเขาก็ใช่เรื่องนะครับ ตรงนี้มัน ไอ้นั่นที่เขาทำอุโมงค์ น่าจะอยากให้เพื่อนๆดูนะ โครงการทำอุโมงค์อุโมงค์ แต่มันต้องขออนุญาตนะครับ อืม อืม มาซอนำก่อนเลย นำก่อนเลย อ่า เฟลเอาไปทะเบียนเอียงซะงั้น fail เลย fail เลย fail จริงๆ ถือว่าพาพาน้องมาเชือด <laughs> พามาเชือด มันก็จะมีทริปอีกก็คือ เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะจัดทริปนะครับ เป็นทริปกึ่งตูดเด็ก <laughs> จะไปเที่ยวกันแบบวันเดียวแหละแต่ไปเที่ยวกันไกลหน่อยอะไรเงี้ยเออ พามาลองของ <laughs> โอ้คุณ <laughs> เมื่อกี้มันใช้สมาธินิดนึง <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพยายามใหม่แล้วกันนะ ไอ้ที่ไป สถานีรถไฟที่ไม่เคยมีใครไปอ่ะเออ มันต้องอ้อมโลกจริงๆแหละคราวเนี้ย ที่ผมเลือกมาทางนี้เพราะมันไม่อ้อมอ่ะแต่ที่ไหนได้ทางปิดโอ้เซ็งเป็ด เซ็งเป็ดเซ็งไก่ <laughs> พามาออฟรถเล่น เอาจริงไงใส่ล้อเรียบขี่ทางซ้ายนี่กลัว ถ้าเป็น ดอกยางวิบากนี่โอ้หวานหวานปาก หยอดดอกยางทางเรียบมันลื่นได้ไง ล้อมันมันปริ้น มันปริ้นได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะปิ้นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ต้องทำแขนแบบแข็งๆหน่อย แข็งๆหน่อยแล้วพยายามอย่าเลี้ยวมากอ่ะเออ อ่ะ จอดคุยกันนิดนึง ถือซะว่าโดนพี่หลอกมาเชือดแล้วกัน <laughs> โอ้ย ทางมันปิดต้องอ้อมไปนู่นคลองไผ่ ไว้บนหลัง
โอเคครับ
อืม แล้วนี่จะกลับบ้านเลยไหม
ไปสีคิ้วต่อพี่
สีคิ้วเหรออ๋อได้ได้ได้ เออไปทำไมสีคิ้ว
ไปเล่นอยู่บึงครับพี่
โอ้ <laughs> เลือกรถได้ถูกประเภทแล้วล่ะ <laughs> แล้วเป็นไงไปขี่มาโชคโชครถเป็นไงอ่ะพูดแบบไม่ต้องเกรงใจพี่เลยไม่ต้องเกรงใจ
<laughs>
yamaha เลยอ่ะ
ก็ถือว่าดีพี่ก็ก็ซับแรงได้ดีพี่
อ่ะโชคหน้าล่ะที่เขาว่ามีปัญหาเนี่ยอ่ะ
ไม่ไม่มีเลยพี่
มีเสียงกึกกักกึกกักไหม
ไม่พี่
อืม แต่พูดพูดถึงนะมันมีไหมมันก็มีอะแต่มันต้องแบบกระแทกแรงๆอะใช่ไหม
เออ จะต้องแทกลงไปปุ๊บเนี่ยมีพี่
เออ อันนั้นคือปกติอะเนาะแต่ถ้าขี่แบบตามถนนทั่วไปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ไม่มีเลยพี่
ไม่มี อย่างเมื่อกี้ก็ไม่มี <laughs> ถ้าค่อยๆขี่
ใช่ถ้าถ้าค่อยๆขี่ไม่มีแต่ถ้าตกหลุมอะมันมีหลุมหลุม
อืม หลุมแบบลึกๆอย่างเงี้ยใช่ไหมเออมันก็ปกติของรถเลยเนาะ
ใหญ่ เออใช่ใช่
ใช้งานรถปิดประเทศดิ <laughs> ไป ไปเรากลับสีคิ้วกันดีกว่า อ่าก็คลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้แหละนะครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะพามาเชื่อดอกคืออยากไปจริงๆอะแต่ ไม่รู้ไงว่าทางมันปิด เออเสียดายว่ะ นี่ถ้าทางไม่ปิดป่านนี้ถึงไปนานแล้วอืม เซ็ง แล้วก็ทางของไผ่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นทางยังไงเออ หลายอย่าง